ชีวิตนี้มีหวังยังต้องเกิดรีบทำเถิดความดีย่อมมีผล กรรมจะติดตามลิขิตชีวิตคน ติดตามตนต่อไปในโลกา อยู่ก็ดีไปก็ดีมีประโยชน์ ได้สร้างวัดได้สร้างโบสถ์ด้วยหัตถา ได้สร้างชาติสร้างเมืองเรื่องลือชา ศาสนาจะรุ่งเรืองเมืองคนดี เจริญสุขสวัสดีท่านผู้ฟังทั้งหลาย สารธรรมนำประโยชน์ต่อชีวิตว่าด้วยเรื่องระวังจะเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานใน EP ที่ 15 นี้ ก็มีเรื่องว่าคนรวยเกิดเป็นสุนัขเฝ้าบ้าน ในเรื่องนี้ก็มีเรื่องเล่าไว้ในหนังสือพระสูตรและอรรถกถาแปล เล่มที่ 12 หน้าที่ 223 ก็มีความว่ามีพราหมณ์ชาวเมืองสาวัตถีคนหนึ่ง ชื่อว่าโตไทยพราหมณ์ พราหมณ์คนนี้นั้นเขามีฐานะร่ำรวยมาก มีทรัพย์สินมาก ในตำนานเล่าว่ามีทรัพย์มากถึง 45 โกฏ 1 โกฏเท่ากับ 10 ล้าน ลองบวกคูณหารดูก็แล้วกัน แต่เป็นคนขี้เหนียวมากนะ เขามักจะสอนลูกอยู่เสมอว่า ลูกจงสะสมจงเก็บสะสมทรัพย์ เหมือนกับปวกก่อจอมปลวก เหมือนกับผึ้งเก็บน้ำหวาน และจงใส่ใจรักษาสมบัติอย่าให้สูญสิ้น อย่าให้สูญเปล่า แม้ยาหยอดตาหนึ่งหยดก็อย่าให้ใคร ฟังนะฟังทวนนิดหนึ่งนะแม้ยาหยอดตาหนึ่งหยดก็อย่าให้ใครตนีขนาดไหนท่านก็ลองคิดดูเอาก็แล้วกันท่านผู้ฟัง และในการต่อมานั้น พราหมณ์โตทยะนี้ก็ได้สิ้นชีวิตลง ขณะที่สิ้นชีวิตเนี่ยดวงจิตของเขานั้นก็ไปยึดมั่นถือมั่นหวงแหนมากในสมบัติภายในบ้าน และที่ตนได้แอบฝังเอาไว้ทำให้มาเกิดเป็นลูกสุนัขในบ้านหลังนั้น ด้วยอำนาจแห่งความผูกพันในอดีตกาล ก็ทำให้บุตรชายของโตทยพราหมณ์นั้น รู้สึกถูกชะตาและก็รักลูกสุนัขเป็นอย่างมาก เอาใจใส่เลี้ยงดูอย่างดีให้กินอาหารและก็ให้นอนบนที่นอนเดียวกับตน เรียกว่านอนบนเตียงเดียวกันเนี่ยเหมือนคนที่รักน้องหมาน้องแมวในปัจจุบันเนี่ย ในวันหนึ่ง บุตรชายของโตไทยพราหมณ์นั้นไม่อยู่บ้าน คือลูกเศรษฐีนะไม่อยู่บ้าน พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ได้เสด็จไปบิณฑบาตณบ้านหลังนั้น ลูกสุนัขเห็นพระผู้มีพระภาคเจ้า ด้วยความหวงแหนในทรัพย์ กลัวคนในบ้านจะนำข้าวของในบ้านมาทำบุญ ก็เลยส่งเสียงร้องเห่า เห่าหนักเลยทีเดียวอะขับไล่พระองค์ พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสกับลูกสุนัขว่า ดูก่อนโตทยะ เมื่อก่อนครั้งที่ท่านเป็นมนุษย์ เจ้าได้กล่าวดูหมิ่นเราเพราะความหวงแหนในทรัพย์ จงทำให้ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน มาบัดนี้ เจ้าเกิดเป็นสุนัขแล้วก็ยังเห่าเรา เพราะหวงแหนในทรัพย์อีก ชาติหน้ามีหวังจะต้องไปเกิดใน นรกอเวจีแน่ พอลูกสุนัขได้ยินดังนั้นก็สลดใจ ทั้งกลัวว่าตนจะได้ไปเกิดในนรก ดังคำที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสเอาไว้ ก็หยุดเห่า คอตก เดินเข้าบ้านคอตกเดินเข้าบ้านเนี่ย เดินเข้าไปนอน เขาบอกว่านอนแล้วนะนอนบนที่เถ้าใกล้กับเตาไฟ แบบซึมเศร้าเหงาหงอยเซ็งหมดอะไรในชีวิตประมาณนั้นแหละ <coughs> ฝ่ายบุตรของตัวไทยพราหมณ์ก็กลับมา เห็นสุนัขไม่ ร่าเริงเบิกบานเหมือนแต่ก่อนไม่เล่นไม่อะไรทั้งสิ้นน่ะ ไม่หยอกล้อเจ้านายอะไรประมาณนั้นน่ะแถมก็เป็นนอนคลุก ขี้เถ้าหมดอะไรตายอยากเช่นนั้น ก็จึงถามคนในบ้านว่าเกิดอะไรขึ้น ใครเป็นคนทำให้สุนัขของเราเป็นอย่างนี้ คนในบ้านก็ได้เล่าเรื่องให้ฟังดังที่ได้พูดมาแต่ต้นนะ ก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อเช้าเนี่ยมีพระสมณโคดมมาบิณฑบาตที่บ้าน ลูกสุนัขวิ่งออกไปเห่า พระสมณโคดมก็ทักลูกสุนัขว่าโตทยะ พูดอะไร อีกประโยคหนึ่งก็สองประโยค ลูกสุนัขก็กลายเป็นแบบนี้เลย บุตร ของโตทยพราหมณ์ฟังเช่นนั้นก็โมโหมากเลยนะ ที่พระพุทธเจ้ามาหาว่าพ่อของตนนั้นเกิดเป็นลูกสุนัข เพราะตามความเชื่อของพราหมณ์เนี่ย คนที่ตายไปแล้วต้องไปเกิดในพรหมโลกอย่างเดียว จึงเดิน ทางเข้าไปเฝ้าพระพุทธองค์ เพื่อสอบถามความเป็นจริงและก็ท้วงติงคำพูดของพระพุทธเจ้า พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ได้ตรัสยืนยันว่าลูกสุนัขตัวนั้นน่ะเป็นโตทยพราหมณ์กลับชาติมาเกิด และเพื่อพิสูจน์ในเรื่องนี้ พระองค์ได้ตรัสถามว่าสมบัติในเรือนของเธอเนี่ย ที่บิดาซ่อนเอาไว้ยังไม่ได้บอกมีอยู่หรือ บทของโตทยพราหมณ์บอกว่า มีอีกมาก พระพุทธองค์ก็จึงตรัสว่าถ้าอย่างนั้น ให้ท่านกลับไปบ้านเอาลูกสุนัขอาบน้ำอย่างดีเลยนะเช็ดตัวให้แห้ง ให้กินอาหารอย่างดีแล้วก็ให้นอนหลับสักตื่นหนึ่ง ให้ลูกสุนัขอารมณ์ดี จากนั้นจึงถามที่ซ่อนของสมบัติ แล้วลูกสุนัขก็จะบอกที่ซ่อนสมบัติทั้งหมดแก่ท่าน ฝ่ายบุตรของพราหมณ์เนี่ยกลับมาบ้าน และทำตามที่พระพุทธเจ้าทรงแนะนำก็ปรากฏว่า ลูกสุนัขได้พาไปที่ซ่อนสมบัติ แล้วก็ ใช้ให้คนขุดขึ้นมา ก็พบสมบัติมากมายมหาศาล ด้วยเหตุนี้ก็ทำให้บุตรของตัวทยพราหมณ์นั้นเชื่อว่าบิดาของตนเกิดเป็นสุนัขจริง ดังที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้ จากนั้นก็มีความเลื่อมใส ในพระพุทธเจ้า จึงได้หันกลับมานับถือพระพุทธศาสนานับตั้งแต่บัดนั้น นี่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในครั้งพุทธกาล ในท้ายคลิปนี้ ก็ขอ พูดนิดหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องภาพประกอบในคำบรรยายก็มีภาพของ น้องสุดสวยและน้องสุดหล่อ หลวงพ่อตั้งชื่อว่าสุดสวยสุดหล่อเพราะเป็น สุนัขเพศผู้เพศเมียเลี้ยงอยู่ด้วยกันทั้งสองตัวนี้ก็รักกันเป็นอย่างดีนะ สุดหล่อก็ดูแลน้องน้องก็ดูแลพี่เวลากินอาหารสุดหล่อก็จะให้สุดสวยกินก่อน เสร็จแล้วตัวเองก็ค่อยกินอย่างนี้เป็นต้นนะ ขอความสุขสวัสดีจงบังเกิดมีต่อท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วถึงกัน สวัสดี